สาธิตการใช้งานตัวเชื่อมต่อรีโมทภายนอกนะครับ ของที่ร้านเนี่ยมันจะเป็นตัวเครื่องนี้แล้วก็มาพร้อมคู่กับสายแพรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำการต่อสายเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมไล่ลำดับสีให้ดูก่อนแล้วกันครับ มันจะมีสีเขียวน้ำเงินขาวเหลืองแดงดำนะครับ เขียวคือปิดน้ำเงินคือหยุด ขาวคือเปิด เหลืองคอม แดงเป็นไฟบวก แล้วก็ดำเป็นไฟลบนะครับ เวลาการเอามาต่อเข้าที่ตัวแผงวงจรเนี่ย เราก็จะต่อตามตามที่มันระบุมาเลย นะครับ ซึ่งสีแดงนะครับไฟบวกใช่ไหมครับ มาเข้าที่ V บวก สีสีเหลืองกับดำเนี่ยเหลืองเป็นคอมดำเป็นไฟลบนะครับ เอามารวมกันที่ช่อง ground นะครับ สีขาวเป็นเปิดเอามาที่ โอ พี สีเขียวเป็นหยุด เอ้ย เป็นปิดนะครับ เอามาที่ ซี แอล แล้วก็สีน้ำเงินเป็นหยุดนะครับ เอาไว้ที่ เอส ที พี อ่ะ พอเราต่อแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย คราวเนี้ย เราสามารถที่จะทำการเชื่อมรีโมทนะครับ ตัวใหม่ๆเนี่ยมาเข้าที่ตัวเจ้าตัวนี้ได้ แล้วมันจะสามารถสั่งการแผงวงจรได้นะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ตอนไหน มันมีประโยชน์ตอนที่ว่าสมมุติเราใช้แผงวงจรรุ่นอื่นๆ ที่รีโมทเนี่ยมันไม่รองรับนะครับ เราสามารถเอาตัวเนี้ยไปติดตั้งเสริม แล้วก็ต่อเข้าช่องต่างๆ ตามนี้ได้ แล้วมันจะได้ใช้งานกับรีโมทที่ทางร้านผมจำหน่ายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดู สังเกตนะครับว่าตอนนี้รีโมทเนี่ยไม่ได้ถูกจูนเข้าที่แผงวงจรเอาไว้ เพราะว่ากดแล้วแผงวงจรไม่ทำงานเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ยังไม่ได้จูนเอาไว้ เดี๋ยวผมลองจูนให้ดู วิธีการจูนนะครับ ง่ายมากๆ มันจะมีอยู่สองปุ่มใช่ไหมครับ ปุ่มขวาเนี่ย อันนี้ปุ่มหลอกใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่ปุ่มเดียวคือปุ่มทางซ้ายนะครับ ปุ่มตรงนี้ วิธีการก็คือกดหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นแสงไฟสีน้ำเงิน ติดค้างขึ้นมา ให้กดปุ่มบนรีโมทนะครับ ทีนึง แค่นี้เลยครับ อันนี้ผมกดเรียบร้อยแล้วนะ เราสังเกตนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ คราวนี้พอกดปุ๊บตัวนี้ทำงาน แล้วก็ไปสั่งการให้บอร์ดทำงานต่อ ทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะลบสัญญาณรีโมทออกไปนะครับ วิธีลบก็ง่ายมาก กดปุ่มเนี้ยครับ แปด ครั้งติดกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วไฟสีน้ำเงินเนี่ย มันจะกระพริบ ห้า ครั้ง อันนี้คือลบสัญญาณไปเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าผมจะไม่สามารถควบคุมได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองจูนกลับเข้าไปใหม่นะ กด หนึ่ง ครั้ง กดรีโมท โอเค แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะมีเป็น เป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในการเปิดปิดการทำงานของตัวนี้ สมมุติเราเอาลงมันก็จะควบคุมไม่ได้ พอเราเอาขึ้นมันก็จะสามารถรับสัญญาณแล้วก็ควบคุมได้ ซึ่งข้อดีของตัวนี้ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ พอมันรับสัญญาณรีโมทของที่ร้านผมได้แล้วเนี่ย รีโมทที่ร้านผมมันจะมีหลายแบบมากๆ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นรีโมท Copy อย่างเช่นตัวเนี้ยมันก็จะสามารถ ใช้แล้วก็สื่อสารเข้ามาที่ตัวนี้ได้เหมือนกันอ่ะจากตอนแรกมันกดไม่ติดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลอง Copy สัญญาณนะ อ่า โอเค Copy สัญญาณเรียบร้อย คราวนี้ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ควบคุมไอ้กล่องนี้ได้เหมือนกัน ก็นับว่าสะดวกมากๆนะครับ สำหรับการใช้งานของตัวเชื่อมต่อรีโมทภายนอกก็เท่านี้ครับผม